When the sunlight hits my face, it won't be long.
อยู่กับผมสองคืน
ค่ะ
ครับผมรบกวนอย่างนี้นะครับ ชื่ออายุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ที่เดินทางมาในคอลัมน์นี้นะครับ
โอเคค่ะ
วัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่ใส่ให้ผมตรงนี้แล้วก็เซ็นชื่อตรงนี้แล้วก็เขียนชื่อจริงนามสกุลจริงของอีกหนึ่งท่านตรงนี้ครับ
โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Area ยี่สิบห้า Area ยี่สิบห้า khaoyai เรียบร้อยแล้ว ก็เมื่อกี้ได้จุดแล้วก็เดี๋ยวจะไปขนของลงกันนะคะ ก็น้องเขาดีมากเลยอ่ะ เขาพาเดินดู ทุกจุดเลย ว่าแบบว่าเราควรจะกางตรงไหนแล้วก็เต็นท์เราเป็นเต็นท์อะไรนะคะ ก็บอกจุดตำแหน่งทิศทางลม ได้หมดเลย <laughs> เดี๋ยวไปกันดีกว่า เสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะรอเพื่อนกางเต็นท์อยู่ เดี๋ยวเขาจะกาง tarp ก่อนแล้วเดี๋ยว กองจะดูว่าเขาว่าเราจะต้องกางต่อไหม
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่เตาแก๊สรุ่นหายากนะคะ
นี่ปุยปุยลืมมาฝาก
อันนี้มันเป็นลายดอกแบบ สปริง อันนี้สปริงหรือ autumn
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูฤดู autumn ใช่ไหมมันเลยดอกแฉก
อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นสปริงเป็นดอกแบบกลมๆนะคะ นี่ แต่ถ้าเป็น autumn มันจะเป็นดอกเมเปิลเนาะ เป็นแบบเป็นใบเมเปิล
ล้นแน่ ล้นแน่
เฮ้ยมันออกมันไม่ออกมาพี่
เฮ้ยพี่มันไม่ลงมากกว่านะ
เฮ้ยเราเอาที่
เฮ้ยพี่มันล้นนะมั่งนี่ไม่ล้นไม่ลงอ่ะ
เราเอาที่กรอกมาไอ้ที่สีแดงมานี่กอง
อันนี้ต้องใช้ผ่านอันนี้เท่านั้นเหรอคะ
อย่างเงี้ยครับ
อืม
เอาจริงดิ
ใช่
คือผิดอุปกรณ์ว่างั้น
อืมห้ามครับไม่ไม่เข้าพวก
อืม เชี่ยตกใจ
โอเค ตอนนี้นะคะ เสร็จโดยสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นกาง tarp นะคะ เพื่อนมาก็ กางติดกันแบบนี้
หรือว่าเข้าตรงนี้
อันนี้เป็นโซน B นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโซน A ก็คือจะเป็นโซนทางนู้น ซึ่งโซนทางนู้นน่ะ ก็สามารถที่จะเอารถเข้าไปจอดได้ สำหรับคนที่มี rooftop ที่เป็นเต็นท์นะคะ อันนี้ก็คือทางเข้า เป็น campsite ที่จริงๆมาถึงได้สักประมาณสามชั่วโมง รู้สึกว่าแบบเงียบ แล้วก็ดูดีมากเลยอะ คือทุกอย่างดูแบบ เรียกว่าเป็นระเบียบสะอาด แล้วก็มีการจัดการที่ดีนะคะ สวย landscape ดีมาก
น่าจะเป็นจุด ถ่ายรูปละค่ะ อันนี้ สวยดีนะ เดี๋ยวขึ้นไป
ภาพมุมสูง จากจุดนี้เห็นภูเขาด้วย ห้องน้ำนะคะ ก็คือจะมีจุดเดียว ก็เป็นของผู้ชายฝั่งนี้ แล้วก็ของผู้หญิงฝั่งนู้นนะคะ ก็ทั้งของผู้ชายและผู้หญิงก็จะมีที่ทิ้งขยะ แล้วก็มีที่ล้างจานอยู่ในนั้นด้วยเลยนะ ที่นี่นะคะ ก็จะมีรองเท้าให้ก่อนที่จะเข้าไปทำธุระด้านในนะคะ ก็จะทำให้ด้านในเนี่ยสะอาดไม่มีขี้โคลนหรือว่าอะไรติดดินเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นที่ล้างจานนะคะ คิดว่าแบบน่าจะเพียงพอเลยแหละ
ยุงตัวขนาดนี้ค่ะ
หมายถึงฉี่ของตัวเองเหรอ
กล่องเอาวิดีโอไอตัวญี่ปุ่นมาให้ดูดิ โคตรน่า
ยังไม่เสร็จเลย
เหรอฮะ ไม่เป็นไรปุยไม่กินเอามามามาครับมาครับขออนุญาตนะกล่องมาทันทันทันกูก็งงว่าตุ๊บมันจะมันจะดิบปะวะกูก็ปวดท้อง
ลอง นี่กรอบๆอันนี้ใส่สลัดนะ หรือว่าสลัดยังไง
เอา
เติมมะเขือเทศหน่อย
โอ้โอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องล่าได้ไหมกินเลย
กินได้เลยไหม
ไปแช่นะ
ถ่ายนี่
กล่องไม่ไม่ถ่ายรูป
When the sunlight hits my face, it won't be long
อาหารเช้าเหรอคะ
I can't forget when I felt strong. But until the night I'm in your arms again, I don't wanna get my hopes up in the end.
เดี๋ยวมีไข่เจียว ข้าวสุกแล้ว
All the way I thought that you'd be here with me.
ถ้ารุนล่า
มื้อเช้าเราเป็นข้าวต้ม
Though I messed up everything I aim to be.
นี่นะคะ เดี๋ยว มีสาหร่ายด้วย
On the border
กระเทียมเจียวอย่างเยอะอะข้าวต้มแสนสวยของปุยยามเช้านี้
Keep my balance
มีแต่กิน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 
เดี๋ยวเราจะไปเดินแล้วเนี่ย
ฉีดยา
ก็นั่นเธอคิดอะแต่ฉันจะไปบอกว่าฉันจะเอาเก็บคน
เกลียด อืม
วันนี้นะคะก็เป็นคืนที่สองแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองเดินเล่นอยู่ในลานกางเต็นท์นะคะ ตรงนี้ก็คือจริงๆจากที่เราอยู่ก็คือตรงมุมนี้ ตรงเนี้ย ก็มีเป็นแบบ ที่จุดไฟตอนกลางคืนเป็นกองไฟด้วยเขาขึ้นอยู่ดอกเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ บี นะคะ อันนี้จะเป็นแบบลานโล่งๆ เป็นที่จุดไฟ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์ A แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะมีแค่จุดเดียวที่เป็นปีนเขาเด็ก
But until the night I'm in your arms again, I don't wanna get my hopes up in the air.
เปิดแล้วนะคะ นี่ สวยไหม โอเค
อ่อนมาประมาณสักสี่สิบปีครับแต่เขายกเลิกสัมปทานไปแล้วนะครับประมาณห้าหกปีแล้วครับ เหมืองนี้พอมันเปิดไปนานๆมันจะมีค่าพวก impurity ครับสูง ก็คือเวลาเขาขัด ใช้ polishing อะครับ มันทำให้หินเนี่ยร้าวและแตกออกมาเป็นแผ่น
ทำไมไม่ไม่พูดด้วย <laughs> อย่าเพิ่งชวนคุย
แดดแรงเกิน
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูทิศตะวันออกก่อนครับ
ค่ะ อันนี้คือเราเลี้ยวมาซ้ายทางทิศตะวันออก วิวอย่างนี้เลย
แต่ว่าถ้าหลังจาก ถ้าหลังจากตรงพัฒนาไปเขาใหญ่มันจะเปลี่ยนชื่อเป็นเขาแผงม้า แล้วก็ยาวไปนู่นไปวังน้ำเขียวเลยครับผม
อ๋อ
ถึงไม่ได้ว่าชั้นบนนี้เลย ของใส่ใส่ทำอะไรครับผมก็ยัง เป็นส่วนผสมของไม้ยิมไม้ภูเขา เออ ขึ้นก็ได้นะครับ
เย็นนี้เป็นหมูผัดขิงนะคะ แล้วก็ตามด้วย หมูน้ำตก น้ำตก เอาเนื้อน้ำตก หมูค่ะ เตรียมมาจากบ้าน ลองแกงจืดนะแป๊บนึง ต่อไปจะเป็นน้ำตกเนื้อนะคะ ส่วนของเนื้อคือ
ปิคันย่าค่ะ
อืม
บางกว่าอีกไหมไหม
พี่โอ นี่เธอโดนมาหั่นเอง
โอ้เช้านี้อากาศดีมาก นี่แบบเพิ่งเจ็ดโมงครึ่งอะ แต่ไม่มีแดดเลยอะ ไปข้างนอกกันดีกว่า ว่าจะเอาเก้าอี้ไปตรงนู้นนะคะ อ๋อเป็นตาน้ำมาจากพื้น โอเค ระวังนะ จับจับย่อย่อ
When the sunlight hits my face, it won't be long
ไม่ต้องถึง โป๊ะนะเอาแค่หินก้อนใหญ่ข้างล่างพอ มันขยับได้อะ ของเด็กเราก็จะเล่น
till the time I can't forget when I felt strong.
โอ้ยมันขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วน่ะ
But until the night I'm in your arms again,
ว่ากล่องหนักได้ไง
I don't wanna get my hopes up in the air.
นี่ยังไม่ได้เริ่มกินข้าวเลยอะไม่รู้จะเก็บเต็นท์ได้กี่โมงนี่แบบ ลม
All the way I thought that you'd be here with me.
สบายใจ
Though I messed up everything I aim to be.
วิทำไมวะ
มันมีสามกับสิบ สามนี่แบบมันไม่ทันวะ
On the borderline of something to call safe.
ไม่ใช่เหรอ ไอ้เมื่อกี้เนี่ย นี่ record หรืออะไร สิบวิทำไม
เดี๋ยว
เออเออ
Keep my balance, stand up, forget everything.
ตอนนี้เจ็ดโมงพอดีค่ะ อันนี้มีน้ำแข็งขายด้วย นี่ของเราจะเป็นซาลาเปาไหหนาน chicken bun อาจจะได้ทีละสามอัน
เออไม่ต้องล้างนี่ไม่ล้างผมไม่ได้สองอัน
ไม่จริงๆตรงจะใส่ในไอ้ข้าวผัดไง แต่จริงๆเราก็มันก็เหลือนะเออ
เอาปลาสลิดไหม
ไม่เอา
เป็นแรกในชีวิต ทำไมนี้เลยนี้เลย
เข้าไปมืดตึ๊บ
พรุ่งนี้นึกไม่ออกว่าเต็นท์เราเป็นแบบไหนไม่ถ่าย
นี่ไงฉันกินใส่จุ่ม
เนียนมาก เออฟานฟานมาก จะขายไม่ได้ดูโซม